ามว่าธนาคารอิสลาม เราสามารถที่จะใช้บริการที่จะเข้าไปกู้ยืมเงิน ในระบบของธนาคารอิสลามเนี่ยได้ไหม
ผมเจอคำถามนี้หลายครั้งแล้วเนี่ย
ครับ
และผมเองก็ตอบไม่ได้ ถามว่าทำไมอ่ะ ก็เพราะว่าเราเนี่ยต้องให้ความเป็นธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน องค์กรต่างๆหรือบุคคลอื่น ถ้าเราไม่รู้สถานะถ้าเราไม่รู้สภาพจริงๆเนี่ยเราไปตอบสุ่มสี่สุ่มห้าเหมือนกับเราจะไปซอเลมเขา ก็มีคนหวังดีนำเอกสารของธนาคารอิสลามมาให้ปึกเบลอเลย
ครับ
แล้วจะเอาเวลาที่ไหนไปอ่าน
อืม
ก็ไม่รู้ แต่นี้ให้พี่น้องได้ดูลักษณะอย่างนี้ว่า คำว่าธนาคารเนี่ยนะ
ครับ
พอขึ้นที่ว่าธนาคารมันสถาบันการเงินที่ต้อง ขึ้นอยู่ กับรัฐว่างั้นเถอะกระทรวงการคลัง
ครับ
มันไม่ได้ แตกต่างตรงคำว่าชื่อ เฉยๆถ้าเอาคำว่าชื่ออิสลามไปพ่วงท้ายแล้วมันจะซ้อ
อืม อืม
ไม่ใช่ตรงชื่อมันไม่ได้ซ้อตรงชื่อ
ครับ ครับ
แต่มันซ้อตรง ระบบการจัดการวิธีการจัดการ
อืม
ถ้ามันเหมือน กับธนาคารอื่นๆหรือเหมือนกับสถาบันการเงินอื่นๆเช่นพวกทัดพวกไฟแนนซ์ มันก็คืออันเดียวกันแม้จะเอาคำว่าอิสลามไปพ่วงท้ายก็ตาม
อืม ก็จะไม่ทำให้มันซอกขึ้นมาใช้ได้
หรือ เราจะเปลี่ยนชื่อดอกเบี้ย
ครับ
เป็นอย่างอื่น เป็นเงินปันผล
ครับผลกำไร
หรือผลกำไร
อืม
หรือจะเปลี่ยนไปยังไงก็แล้วแต่ถ้าตัวของมันคือดอกเบี้ย
ครับ
มันเปลี่ยนชื่ออย่างเดียวก็ไม่ได้ทำให้ดอกเบี้ยนั้นอยู่ในสภาพฮาลาลมันก็ยังฮารามเป็นวันยังค่ำเพราะงั้นไม่ได้เกี่ยวกับคำว่าเอาอิสลามไปต่อท้ายหรือเอาไปใส่ในช่วงไหนแล้วก็
อืม ครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับการเปลี่ยนชื่อของฮารามเป็นของฮาลาลแล้วมันจะฮาลาลด้วย
ครับ
แต่นี้ผมให้ข้อสังเกตเนี่ย ในระบบการเงินของบริษัทไฟแนนซ์
ครับ
อย่างในกรณีที่เราจะซื้อรถยนต์
ครับ
สักคันหนึ่ง เราไม่มีสมมุติไม่มีเงินเต็มยอด
ครับ
เราไปเต้นรถ
อืม
ซื้อรถมือหนึ่งหรือรถมือสองโดยส่วนใหญ่ก็ใช้รถมือสองเนี่ย
ครับ อืม
ตอนนี้รถมือสองเกลื่อนเลยราคาถูกเลย
ครับ
สมมุติว่ามันราคา300,000แต่เรามีเงินไม่ถึง เรามีเงินแค่50,000หรือ100,000
อืม ครับก็ไปดาวมา
ก็ไปดาวไอ้เงิน50,000เงินแสนเนี่ยคือเงินดาว
ครับ ครับ
แล้วที่เหลืออีกสมมุติว่าเอาไปดาว100,000แล้วเหลืออีก200,000แล้วเอาจากไหน
ครับ อืม
บริษัท เต็นท์รถนี่เขาก็จะโยงใยกับบริษัทไฟแนนซ์
อืม
ที่เขา โคอยู่
ครับ
ก็จะให้บริษัทไฟแนนซ์เนี่ยเข้ามารับผิดชอบเงิน 200,000อันนี้
อืม ครับ
ก็เท่ากับผู้ซื้อเนี่ยได้กู้เงินไฟแนนซ์จ่ายให้กั
อืมเจ้าของรถ
บบริษัทรถ
บริษัทรถอืมครับ
ตอนนี้พอ เอาเงินของไฟแนนซ์เข้ามา
ครับ
200,000เราน่ะได้รถมาขับแต่ถามว่าเป็นรถของเราหรือเปล่าเปล่า
ยัง
เราเป็นผู้ที่ครอบครองชั่วคราว
ครับ
เป็นผู้ครอบครองคือใช้สิทธิ์ในการครอบครองเท่านั้นแหละแต่ถามว่า ในทะเบียนรถเนี่ยเป็นชื่อเราหรือยังยัง
ยัง
เป็นชื่อบริษัทไฟแนนซ์
ครับ
จนกว่าเราจะจ่ายเขาให้ครบถ้วน
ตาม
บริษัทไฟแนนซ์ถึงจะโอนมาเป็นชื่อเรา
ครับ
ดังนี้การที่เรา ไปกู้เงินบริษัทไฟแนนซ์เนี่ย ไฟแนนซ์ก็จะใช้วิธีการ เอาดอกเบี้ย มาควบรวมกับเงินต้น
ครับ
สมมุติว่าเงิน 200,000 เนี่ยดอกเบี้ยร้อยละเท่าไหร่ ร้อยละเท่าไหร่รู้ไหมตอนเนี้ย
ไม่ทราบครับ
6 7 8 9
คือ
ไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์เราสมมุติว่าเอา 8% แล้วกัน
ครับ
เขาก็จะเอา 8% คูณด้วย 200,000 ตกเป็นเงินเท่าไหร่ ต่อปี
ครับ
แล้วก็จะผ่อนกี่ปี ถ้าจะผ่อน3ปีก็เอาไอ้ยอดที่คูณ 8% เนี่ยคูณไปอีก3เมื่อมันได้จำนวนรวมแล้วเนี่ยก็เอาไปรวมกับเงินต้นอีก 200,000 กลายเป็นว่าทั้งดอกทั้งต้นเนี่ยรวมเป็นเนื้อเดียวกัน
ครับ
เสร็จแล้วก็เอามาหารจำนวนเดือนที่ต้องการผ่อน12 3 36ก็มาหารด้วย36มันก็จะตกเดือนละเท่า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 กันหมดเลย
ครับ
ในเดือนที่เท่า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 กันหมดเนี่ยมันมีทั้งต้นแล้วก็ทั้งดอก
ดอก รวมอยู่ในนี้แล้วเรียบร้อย
ผมเคยชี้แจงอย่างนี้ว่าระบบอย่างนี้นะมันเป็นระบบที่โหดกับระบบธนาคารโดยทั่วไป
ครับ
เพราะถ้าเป็นระบบธนาคารเนี่ยเราจ่ายต้น
ครับ
ไปเท่าไหร่ เดือนนี้จ่ายต้นไปเท่าไหร่
ครับ
เดือนหน้าดอกมันก็จะลดลงตามยอดที่เหลือ
ครับ
ที่ค้างอยู่ต้นลดดอกลดต้นลดดอกลดต้นลดดอกลด
ครับ
แต่ไอระบบไฟแนนซ์เนี่ย ต้นลดดอกไม่ลดถามว่าทำไมเพราะเขาเอาดอกเบี้ยอันนี้ไปควบรวมเป็นเงินต้นเรียบร้อยแล้วแล้วก็มาหารเฉลี่ย
ครับ รวมไปแล้ว ครับ
ผ่อนเดือนแรกมีต้นเท่านี้มีดอกเท่านี้ผ่อนเดือนสุดท้ายก็ต้นเท่านี้ก็ดอกเท่านี้ เท่าเดิม
ครับ
ถามว่าไอในวิธีการอย่างนี้ มันเป็นวิธีการเดียวกันไหม มันเป็นวิธีการเดียวกันไหมถ้าในกรณีว่าอาจารย์รอชิดีนเนี่ยไม่ได้ทำ ธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อขาย
ครับ
เป็นนายทุนว่างั้น
ครับ
อยากจะได้รถหรืออยากจะได้บ้านเอาไปดู แล้วเดี๋ยวก็จะเอามาเป็นของผมแล้วผมก็จะบวกกำไร เปลี่ยนจากคำว่าดอกเบี้ยเป็นกำไร
ครับ
ถ้าในกรณีอย่างนี้มันก็ไม่ต่างอะไรบวกดอกเบี้ย บวกกำไรเข้าไปควบรวมกับเงินต้นแล้วก็ไปหารเฉลี่ยเพราะงั้นมันก็คือระบบไฟแนนซ์เพียงแต่ว่าเปลี่ยนชื่อเรียกจากดอกเบี้ยมาเป็นกำไรถามว่าแค่เปลี่ยนชื่ออย่างนี้เนี่ยมันจะซอฟไหม
ก็ไม่ซอ
มันก็คือดอกเบี้ยอยู่วันยังค่ำเพราะงั้น
ครับ
พี่น้องก็ต้องไปดูรายละเอียดในวิธีการจัดการของเขาว่าเป็นยังไงก็ต้อง
ครับ
เอาประสบการณ์ของคนที่เคยกู้เคยใช้บริการแล้ว
ครับ
ว่ารายละเอียดเป็นไงเพราะว่าพี่น้องถามเนี่ยถามโดยไม่มีรายละเอียด
ครับ
ถามว่าได้ไหม
อืม
ว่าเราจะรู้หรือว่าเขาทำยังไงเพราะผมเองก็ไม่เคยเข้าไปกู้
ครับ คือ ครับคือในระบบที่ผมพอที่จะทราบบ้างนะอาจารย์คือว่าอย่างเช่น
ยืม
ผมต้องการบ้าน ผมก็ไปติดต่อกับธนาคารแล้วก็มีผู้ค้ำประกันมีใครอะไรยังไงก็เข้าไปดูบ้านดูแลเสร็จแล้วก็ ราคาบ้านเท่าไหร่ เขาก็จะซื้อบ้านหลังนั้นเนี่ยแล้วก็ บวกกำไรขาย ให้กับเราแล้วก็บวกไปอยู่ในนั้นแล้ว
ก็ผันตัวเองเป็นนายหน้า
ครับ
ในการซื้อการขายจะว่าเป็นนายหน้าก็ไม่เชิงเพราะเป็นนายหน้านี่ก็คือเอากินเปอร์เซ็นต์กินกำไรใช่ไหม
ครับ
ถามว่าเป็นคนที่ทำธุรกิจธุรกรรมเกี่ยวกับเรื่อง ซื้อขายบ้านหรือเปล่าเปล่า เป็นนายทุนเฉยๆเป็นคนออกทุนเฉยๆ
อืม ครับ แล้วก็มาคิดเพิ่มอย่างนี้ก็แสดงว่า
ไม่ทราบว่ามันจะเป็นการเลี่ยงบาลีอะไรยังไงหรือเปล่าเพราะถ้า
อืม
อย่างวิธีที่อาจารย์รอชิดินบอกมันก็ไม่ต่างอะไรกับระบบไฟแนนซ์นะ มันจะโหดกับธนาคารโดยทั่วไปซะอีกเพราะถ้าธนาคารโดยทั่วไปเนี่ยต้นลดดอกลดต้นลดดอกลด
อืม แต่ก็ไม่ใช่ว่าทำได้ใช่ไหมไอ้ที่ต้นลดดอกลดอะไรอย่างก็คือไม่ได้เหมือนกัน
นะ มันคือดอกเบี้ยไงมันคือดอกเบี้ยมันฮาราม
ครับ ครับ
เพียงแต่ผมบอกว่าวันนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนชื่อของมันเนี่ยจากคำว่าดอกเบี้ยเป็นกำไรอ่ะแล้วมันจะซอไหม
อืม ก็ยังไม่ซอฟเหมือนเดิม
มันก็ยังไม่ซอเหมือนเดิม
ครับ
มันก็คือยังเป็นดอกเบี้ยอยู่เหมือนเดิม
ครับ
หรือเราจะใช้วิธีไหนอะไรยังไงหรือเหมือนอย่างในแวดวงของการเงินอะไรเนี่ยบางครั้งเขาก็เอาใช้ศัพท์ภาษาทางวิชาการเนี่ย
ครับ
เอามาใช้กันเนี่ยนะแต่ถามว่าไอ้วิธีการเนี่ยมันเป็นจริงตามรายละเอียดทางวิชาการไหมหรือเพียงขอยืมคำเขามาใช้
อืม ครับ
เฉยๆอย่างเช่นมีการรณรงค์ เรื่องของมูดอรบะห์
ครับ
การร่วมหุ้นลงทุนถามว่ามันเป็นยังไงนะในรายละเอียด
อืม ครับ คือการร่วมหุ้นลงทุนก็คือการที่เราไปลงซื้อสินค้าตัวหนึ่งมาแล้วก็ร่วมหุ้นกันแล้วเราก็ขายพอได้กำไรก็เฉลี่ยแบ่งกัน
คือถ้าเราไปร่วมหุ้นลงทุนกับเขาเนี่ย
ครับ
ในการทำ
ธุรกิจ
ธุรกิจหรือกิจกรรมใดๆที่มันมีตัวตนจริงๆนะ
ครับ ครับ
มันไม่ใช่เอามาเป็นตัวล่อ
อืม
คือมันเป็นกิจกรรมที่ทำ ดำเนินงานจริงๆ
ครับ
เอาอย่างนั้นก็โอเค
ไม่ได้มีปัญหา
แล้วก็ต้องเป็นกิจกรรมที่ฮาลาลด้วยนะเป็นธุรกิจที่มันฮาลาลด้วยอย่างนั้นไม่มีปัญหา
ครับ อันนี้คือระบบของธนาคารเขาทำ แล้วก็มีขายของมีธุรกิจอะไรอย่างนี้เรารู้ชัดเจนขายจริงอะไรจริงอย่างนี้ไม่เป็นไร
ในประเด็นเดียวเท่านั้นนะ
ครับ
แต่ว่าคำว่ามูดอรบะห์เนี่ย การร่วมหุ้นลงทุนเนี่ยมันก็จะจำแนก ตามสัดส่วนของ จำนวนเงินและระยะเวลาที่ลง
ครับ
ผมลง100,000อาจารย์รอชิดินลง100,000ตัวเงินเท่ากันแต่ระยะเวลาไม่เท่ากันผมลงก่อน
อืม ครับ
ผมลงเมื่อก่อนอาจารย์รอชิดินสัก3 เดือน
ครับ
อาจารย์รอชิดินลงหลัง
ครับ
3 เดือนเพราะงั้นแม้ว่าจำนวนเงินเท่ากันแต่ระยะเวลาไม่เท่ากันก็จะ ลดหลั่น
ครับ
สัดส่วนกันมาปัญหาก็คือว่าการร่วมหุ้นลงทุนที่เป็นมุดอรบะห์เนี่ยถ้ากำไรก็ต้องกำไรด้วยกัน
ครับ
เฉลี่ยกันไป
ถ้าเจ๊งก็ต้องเจ๊งด้วยกัน
ถ้าขาดทุนก็ต้องขาดทุนด้วยกัน
ครับ
แต่ปรากฏว่าในปัจจุบันเนี่ยมันมีการรองรับ สภาพการขาดทุน
อืม
คือให้ผู้ร่วมลงทุนเนี่ยมั่นใจ
ครับ
เป็นตัวล่อคุณจะได้เอาเงินมาลงทุนกับผมคุณกำไรอย่างเดียวมีกำไรอย่างเดียวส่วนถ้าขาดทุนจะรับผิดชอบเองเอ้ยอย่างนี้มันจะเป็นมุดอรบะห์ไหม
อืม อืม
เพราะถ้ามุดอรบะห์เนี่ยมันต้อง กำไรด้วยกัน
ครับล้มก็ล้มด้วยกัน
แล้วก็ขาดทุนด้วยกัน
อืม
จะมากจะน้อยก็แล้วแต่เพราะงั้นมันมีรายละเอียดของแต่ละประเด็นแต่ละกรณีพี่น้องก็ต้อง
ครับ ครับ ไอ
ไปพิจารณา
ครับอันนี้คือ
หรือทางที่ดีนะพี่น้องถ้าอยากได้รายละเอียดเนี่ยในประเด็นหนึ่งๆที่พี่น้องไปทำธุรกรรม
ครับ
กับธนาคารเนี่ยนะ
ครับ
พี่น้องก็ลองบอกมาซิว่าเป็นยังไง
อืม
แต่ถ้าธนาคารโดยทั่วไป
ครับ
ธนาคารโดยทั่วไปเอาละธนาคารของคนอื่นที่ไม่ใช่ธนาคารอิสลามเนี่ยเขาก็พูดชัดเจนว่า
ครับดอกเบี้ย
ดอกเบี้ย
ครับ อืม
แต่ถ้าเอาคำว่าอิสลามไปพ่วงท้าย
ครับ
แล้วเปลี่ยนคำว่าดอกเบี้ยเป็นอย่างอื่นเป็นกำไร
ครับ ครับ
แต่ว่าวิธีการเหมือนเขามันก็คือ
คือ อันเดียวกัน
อาฮารามมันเดิมอันเดียวกัน
ครับ อืมครับผมทำดีละครับ
แล้วก็ในกรณีของการกู้ยืม
อืมกู้ยืม
การกู้ยืมมันก็ต้องมีดอกเบี้ยมีค้ำประกันมีอะไรต่ออะไรในระบบของมันเป็นธรรมดา
อืม
เวลาผมพูดเรื่องนี้เนี่ยผม มักจะให้ข้อเตือนแง่คิดกับพี่น้องอยู่เสมอว่าในสังคมมุสลิมของเราไม่ค่อยมีข้อมูลรายละเอียด เกี่ยวกับเรื่องการบริหารจัดการระบบการเงินการธนาคารเท่าไหร่นะ
ครับ
เพราะเราไม่ค่อยรู้เรื่อง พอพวกเราไม่ค่อยรู้เรื่องเนี่ยเราจะเห็นว่ามุสลิมเนี่ยเสียเปรียบเยอะ
อืม
อย่างในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยที่ทางของมุสลิมหลุดกันไม่รู้เท่าไหร่เลยนะ
ครับ
อันเนื่องมาจากว่าเอาไปขายฝากไว้
อืม
ระบบการขายฝากกับระบบการกู้
ครับ
จำนำจำนองเนี่ยมันต่างกัน
อืม
ถ้าเป็นการจำนำจำนองแล้วก็มีหลักทรัพย์ไปค้ำประกัน
ครับ
เอากู้เงินมาแล้วเอาที่ดินไปค้ำประกันถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้จ่ายตามกำหนดเนี่ยเขาก็ร้อง
อืม
ก็ร้องศาล
ครับ
เพื่อที่จะให้ หลักทรัพย์ค้ำประกันเนี่ยเอาไปขายทอดตลาดมันต้องผ่านกระบวนการหลายขั้นตอน
อืม
ผ่านกรมบังคับคดีเอาไปร้องเอาไปขายแล้วได้เท่าไหร่อะไรเท่าไหร่โอ้กว่าจะถึงขั้นตอน
ครับ
เยอะแยะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นกรณีของการขายฝากอะ
อันนี้มันง่ายเลย
เป็นง่ายเลยคือไปที่กรมที่ดินแล้วก็ไปทำ
ครับ
เรื่องขายฝากไว้วันนี้วันที่อะไหรวันที่ 16วันที่16ธันวาคม
ครับ ครับ
ระยะเวลาการขายฝาก1ปี
อืม
พอถึงวันที่16ธันวาคมปีหน้า
ครับ
ถ้าไม่เอาไปชำระ แม้แต่ผ่านไป แค่แวบเดียวถือว่าตกเป็นของเขาโดยปริยาย
อืม อืม
ไม่มีคำร้องขอใดๆทั้งสิ้น
ครับ
เพราะงั้นเรื่องการขายฝาก มันเป็นอันตราย
อืม
พี่น้องอย่าไปทำ
ครับ
ส่วนเรื่องอื่นๆล่ะ อันตรายมันก็ถ้ามันเป็นดอกเบี้ยมันเป็นอันตรายทั้งนั้นแหละเพราะว่าอิสลามของเราห้าม แต่ว่าเราอยู่ในบ้านนี้เมืองนี้เนี่ยแหมวงจรของมัน เนี่ย
ครับ
มันเป็นระบบครอบร้อยทั้งหมดเลย
อืม
แล้วบอกว่าถ้าจะไม่กู้เอาแล้วจะไปยืมใครล่ะ จะไปยืมคนนู้นคือคนจนน่ะนะไม่มีศักดิ์มีสิทธิ์เท่าไหร่หรอกในวงสังคมเนี่ยนะ
ครับ
เพราะว่าคนที่ไปกู้ หนึ่งต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน ใช่ไหมล่ะ
อืม ครับ
ต้องมีที่ดินไปค้ำประกัน
ต้องมี
หรือถ้าไม่มีของตนเอง ยืมของคนอื่นมาค้ำประกัน
ครับ
มันก็ต้องเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันน่ะถ้าคนจนจริงๆอ่ะ
อืม ครับ
ไม่มีทางที่จะไปกู้ใครก็จะให้กู้ล่ะ
อืม
เมื่อหลักทรัพย์ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี
เขาก็ไม่ให้กู้
แล้วเขาก็ต้องดูขีดความสามารถด้วยทำงานได้เดือนละเท่าไหร่ความสามารถกำลังผ่อน
ครับ อืมมีสลิป เงินเดือนอืม
เท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ยังไงใช่ไหม
ครับตรวจสอบละเอียดเลย
คนจนจริงๆลำบาก
ครับ
นอกจากเศรษฐีขาดไฟอ่ะก็คือมี
อืม
แต่ว่ามันไม่มีเงินสดอยู่ก็เอาไปกู้แล้วก็เอาหลักทรัพย์อันนี้ไป
ครับ อืมไปค้ำ
ค้ำประกันไว้
ครับ
ตอนนี้คนจนจริงๆจะหันหน้าไปหาแหล่งสถาบันการเงินก็ไม่มี
อืม
ก็ไม่ได้
ครับ
จะไปหยิบยืมใครคนโน้นก็ไม่มีเพราะคนจนไม่มีใครอยากคบ
ครับ
ใช่ไหมล่ะ
อืม
<laughs> โน่นก็ไม่มีคนนี้ก็ไม่มีคนโน้นก็ไม่ให้คนนี้ก็ไม่ให้
ครับ อืม
แล้วเราเนี่ยจริงๆในอิสลามของเราเนี่ยเรามีระบบซะกาต
ครับ
เรามีระบบซะกาตซึ่งระบบซะกาตในบ้านเราก็ มันกระสานสร้างเซน
อืม
มันไม่จัดการกันเป็นเรื่องเป็นราวคนจนเนี่ยแทนที่เขาจะได้ลืมตาอ้าปากได้นะ
ครับ อืม
ก็กลับ กลัวคนจนจะรวยหรือไงก็ไม่รู้นะบางคนก็มีซะกาต
ครับ ครับ
ก็ เฉลี่ยกันไปคนละนิดคนละหน่อย
ครับ
คนละนิดคนละหน่อย
อืมก็คือสมมติถ้าเราให้เขาไปเลยเพื่อจะได้ไป สก่อร่างสร้างตัวได้เนี่ยเราก็ให้เขาไปเลยไม่จำเป็นที่จะต้องกระจายก็ได้ คือเจาะจงไปเลยให้คนนี้เพื่อเขาจะได้ สร้างตัวได้
เขาจะได้ฟื้นก็จะได้ขึ้นมาเป็น
ครับ
มือบนแต่ระบบซะกาตของเราเนี่ยเราก็ไม่มี
ครับ
ใบตุนมาน
องค์ครับไม่มีองค์กร
ส่วนกลางจริงๆเราก็มี
ครับ ครับ
องค์กรใครองค์กรมันสถาบันใครสถาบันมันที่มัน
ครับ รับที่จะไปรับอามานะครับ
ไว้ใจสถาบันไหนองค์กรไหนก็เอากันไปตามนั้นแหละแล้วก็สถาบันองค์กรนั้นก็เอาไป
ครับ ครับ
เพราะว่าในถ้าเราดูเนี่ยอาจารย์รอชิดีนในสังคมของเรามักจะนิยม สร้างวัตถุมากกว่าสร้างคน ใช่ไหมล่ะ
ครับ
บางครั้งเนี่ยเราคำนึงถึงเอาสร้างมัสยิดเอาสร้างโรงเรียนเอาสร้าง
ครับ
มูลนิธิเอาสร้างไอ้นั่นเอาสร้างไอ้นี่ เรื่องสร้างแล้วเอากันจังเลยแต่การที่จะสร้างคนนะ คนจน อ้าวคนที่จะให้เขามายืนด้วยลำแข้งของตัวเองที่จะทำให้เขาเป็นมือบนเนี่ย
ครับ
มันไม่มีระบบระเบียบ มันไม่มีวิธีการจัดการอย่างเป็นเรื่องเป็นราวมันก็อยู่กันอย่างสเปะสปะอย่างนี้แหละเนาะ
ครับ ก็
แต่นี้สำหรับคนจน ที่มันเลือดเข้าตาจริงๆเนี่ย
ครับ
อ้าวลองดูสิพี่น้อง มีหลักทรัพย์อะไร
ครับ
มีอะไร สมมติอ้าวมีทอง ถ้าพี่น้องมีทองอยู่เนี่ยเวลาเดือดร้อนเงินมาเนี่ย พี่น้องก็ไม่ต้องไปจำนำ
ครับ
เพราะจำนำมันก็เสียดอกเบี้ย
ถ้าจะขายก็ขายไปเลย
เอา ก็ขายไปซะ
จะได้ไม่ต้องไปยุ่งกับเรื่องระบบดอกเบี้ย
แล้วก็เดี๋ยวมีสตางค์แล้ว
ก็ซื้อใหม่
เราก็คอยซื้อใหม่บางคนบอกโอ้ยเสียดาย
ครับ
อันนี้ของเก่าที่เขาตกทอดถ้าเป็นมรดกกันมาอะไรกันมา
ทองเก่า ตกทอดกันมา ครับ
คือไอ้ความเสียดายของเราเนี่ยก็เลยทำให้เราถลำเข้าไป
ยุ่งกับเรื่องสิ่งที่ฮาราม
ไปโรงจำนำมันก็ไปปนอยู่กับดอกเบี้ยนั่นแหละนะ
ครับ
เพราะงั้น เรื่องนี้พี่น้องต้องระวังเพราะว่าเรื่องดอกเบี้ยในอิสลามเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ร้ายแรง
เป็นเรื่องใหญ่ ครับอย่างอาจารย์ครับที่พี่น้องถามเกี่ยวกับ ธนาคารอิสลามตรงนี้มาก็คือสรุปได้ว่าถ้าหากว่าพี่น้องสังเกต กิจการของเขาในการบริหารจัดการเนี่ยมันมีเกี่ยวกับเรื่องของ ระบบดอกเบี้ยแต่เปลี่ยนชื่อเท่านั้นเองเนี่ยระบบเหมือนกับธนาคารอื่นทั่วไปเพราะฉะนั้นธนาคารนี้ก็ใช้ไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ได้
ก็หมายถึงว่าให้พี่น้องสังเกตเอาอาจารย์ก็พูดเป็น ให้พี่น้องตัดเป็นแนวครับ
แนวเป็นแนว ให้พี่น้องได้พิจารณา
พิจารณาครับผมมาทำดีนะครับ
เพราะว่าถ้าแค่เปลี่ยนชื่อฮาลาลเดี๋ยวหมูเราเปลี่ยนชื่อเป็นวัวเตี้ยแล้วก็ซัดกัน เพลินเลย
ครับ
มันจะซ้อมไหมล่ะ
ก็ยังไม่ซ้อมมัน
ธรรมะฮารามที่ตัวของมันมันจะเปลี่ยนชื่อเป็นยังไงมันจะเลี่ยงบาลีเป็นยังไงมันก็ยังฮารามอยู่